สวัสดีค่ะ เซลล์น้องส้มนะคะ จาก Nissan Angelway ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่ Nissan Angelway จังหวัดพะเยานะคะ เนื่องจากว่าเรามีส่งมอบรถเจ้าคันนี้ให้กับลูกค้าค่ะ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันก่อนว่าคิดยังไงถึงเลือกเจ้าคันนี้ แล้วก็ต๋อนนี้นะเจ้า เฮามาอยู่กับลูกค้าแล้วนะเจ้า คุณสุภกิจนะเจ้าเนาะ พอดีน้องส้มอยากจะถามเรื่องความรู้สึกว่ากึ๊ดจาใดถึงเลือกเป๋นรถ Nissan Kicks เจ้า
ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ คือได้
มอเตอร์ไฟฟ้า
ฟีลลิ่ง เจ้า เหมือนรถไฟฟ้า
เจ้า
ก็คือว่า เฮ้ย ขับสนุก แล้วก็แหมอย่างก็คือมันประหยัด
หลังจากตี้ทดลองขับไปแล้วอะเจ้า เกี่ยวกับระบบ e-Power อ้ายฮู้สึกเป๋นจาใดพ่องเจ้า
มีความรู้สึกชอบอะ เฮ้ย ตรงตี้มันฟีลลิ่งมันก๋านขับมันเหมือนรถไฟฟ้า
อ๋อ เหมือน EV นะ
แต่เฮาบ่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จ ต้องไปรอชาร์จต๋ามปั๊ม คือเติมน้ำมันแล้วก็ไปได้เลย บ่ต้องห่วง ผมแนะนำเลยครับ ระบบ e-Power น่าใจ๊มากเลย
โอเคค่ะ ก็ในส่วนนี้ก็ขอฝาก Nissan Angelway สำหรับลูกค้าตวยนะเจ้า ตี้สนใจ๋รถนิสสันทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อตี้ Nissan Angelway ทั้งเจียงฮายและก็พะเยาได้เลยเจ้า
แนะนำเลยครับ Angelway บริการดี สุดยอด
นี่